Zu zeigen.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Monkeyกับ Gorilli เดินทางกลับเยอรมันแล้วนะคะ คุณ Gorilli คุณ Gorilli ต้องขับรถคนเดียวนะคะ เกือบ 8 ชั่วโมงเลยทีเดียว เราน่าจะถึงเยอรมันประมาณ 17:20 นาทีนะคะ อันนี้บรรยากาศสองข้างทาง การจราจรไปได้เรื่อยๆนะคะ การจราจรนี่อันนี้ก็คือจากเยสโลเวนิสนะคะ ประเทศอิตาลีนะคะ เรากำลังเดินทางกลับเยอรมัน
So we go through Italy. We go through which other countries?
ออสเตรียเนาะใช่ค่ะ เราจะขับรถผ่าน 3 ประเทศกันเลยทีเดียว อิตาลี ออสเตรีย แล้วก็เยอรมันนะคะ ใช้เวลา 8 ชั่วโมง อันนี้บรรยากาศสองข้างทางนะคะ การจราจรไปได้เรื่อยๆนะคะ ขาที่ รถขากลับเนี่ย การจราจรคล่องเลยค่ะ อันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ การจราทุกคนก็ ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ โอเค แล้วปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ
Nach Kreisverkehr dritte Ausfahrt nehmen, um auf Strada Regionale del Mare zu bleiben.
เจ้า เจ้าเจ้า เจ้าตุ๊ตี mini heart <laughs>